มาต่อกันค่ะมาต่อกันนะคะ ต่อกันเลย ฝากกดติดตามช่อง ตามต่อจากงวดที่แล้วนะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์สองตัวบนล่างช่องนางพารวยนะคะ ตามต่อจากงวดที่แล้วเข้านะคะ งวดที่แล้วก็เข้าอ่าสูตรนี้ จะใช้รางวัลที่หนึ่ง แปดสามห้าห้าสามแปดล่างเจ็ดสาม สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกสองเก้าศูนย์สามตัวหน้าครั้งที่สองออกแปดสามแปดสามตัวหน้าครั้งที่สามไอสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออกศูนย์ห้าหนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่สองออกแปดศูนย์หก เราจะใช้หลักสิบบน หลักหน่วยบนบวกด้วย หลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ สามบวกแปดบวกหนึ่ง เอ่อบวกศูนย์ สามบวกแปดบวกศูนย์ได้สิบเอ็ดนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้หนึ่งนะบวกไปห้าแต้มได้หกนะคะ หลักสิบได้หนึ่งกับหกนะ นะทีนี้เราจะใช้ หาหลักหน่วยเราจะใช้แปดหลักหน่วย บน บวกด้วยสองหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบ หลักร้อย อ่าบวกสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง เราจะใช้แปด แปดบวกสองบวกเก้านะคะแปดบวกสองบวกเก้าได้สิบเก้า ผลลัพธ์ที่ได้เก้า บวกไปสามแต้ม เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามได้ห้า ห้าลบหนึ่งเหลือสี่จับคู่นะคะทีนี้จับคู่นะ จับคู่กันนะคะ จับคู่ หนึ่งเก้า นะหนึ่งเก้า หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะ หกเก้าหกสองหกห้าหกสี่เห็นไหมคะ ผลลัพธ์ที่ได้รางวัลที่หนึ่งออกสี่สองสองล่างหนึ่งเก้าเข้าล่างหนึ่งเก้านะคะ เข้าล่างหนึ่งเก้านะเข้าล่างหนึ่งเก้านะเห็นไหมเข้าล่างหนึ่งเก้านะ อ่าผลลัพธ์ที่ได้ล่างหนึ่งเก้าเข้าล่างนะคะ งวดต่อมา แปดเก้าศูนย์สี่สองสองรางวัลที่หนึ่งออกแปดเก้าศูนย์สี่สองสองล่างหนึ่งเก้า สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกศูนย์สามหกสามตัวหน้าครั้งที่สองออกเก้าศูนย์สองสามตัวหน้า ครั้งที่หนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออกสามเก้าหกสามตัวท้ายครั้งที่สองออกสองห้าหกนะคะ เราจะใช้หลักสิบบน หลักหน่วยบน บวกด้วยร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองบวกสองบวกสามนะคะ ได้เท่ากับเจ็ด นะได้เจ็ดนะผลลัพธ์ที่ได้เจ็ดบวกไปห้าแต้มได้สองนะได้สองและทีนี้เราจะหาหลักหน่วย หน่วยบนได้สอง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งได้ศูนย์ สิบหน้าครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งได้สาม สองบวกศูนย์บวกสามดูทีละบรรทัดนะคะสองบวกศูนย์บวกสามได้ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ห้า บวกสามได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกอ่าสิบเอ็ดขออภัยค่ะสิบเอ็ดหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ได้ห้าได้แปดได้หนึ่งได้ศูนย์หลักสิบได้เจ็ดได้สองจับคู่นะคะ จับคู่ เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ อ่า แล้วทีนี้อีกตัวหนึ่งสองห้าสองแปดสองหนึ่งสองศูนย์ นะ จับคู่ได้เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้าสองแปดสองหนึ่งสองศูนย์เข้าบนเจ็ดศูนย์นะคะผลลัพธ์ที่ได้ออกสองรางวัลที่หนึ่งออกสองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์ห้าเข้าเจ็ดศูนย์นะคะเข้าบนเจ็ดศูนย์นะ ต่อมางวดประจำวันที่ สิบหกเมษายนที่จะถึงนี้นะคะสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รางวัลที่หนึ่งออกสี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะคะล่างออกศูนย์ห้า สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกเจ็ดห้าห้าสามตัวหน้าครั้งที่สองออกสองแปดสาม สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออกสามเก้าสามสามตัวท้ายครั้งที่สองออกห้าเจ็ดเจ็ดนะคะ เราจะใช้หลักสิบบนบวกหน่วยบน บวกร้อย ร้อย ท้ายครั้งที่หนึ่ง เจ็ดบวกศูนย์บวกสามได้สิบนะคะผลลัพธ์ที่ได้ศูนย์บวกไปห้าแต้มได้ห้านะคะ ทีนี้หาหลักหน่วย เราจะใช้ ศูนย์หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง บวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบ หน้าครั้งที่หนึ่งศูนย์บวกเจ็ดบวกห้าดูไปทีละบรรทัดนะคะได้สิบสอง สองนะคะเอาสองตั้งสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้หนึ่ง หนึ่งลบหนึ่ง อ่ะขออภัย สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดลบหนึ่งเหลือเจ็ดจับคู่นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ห้าสอง ห้าห้า ห้าแปด ห้าเจ็ด งวดประจำวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะมาบนหรือมาล่าง นะคะ สูตรเนี้ย สองสี่หกแปดแปดชุดเนี่ยค่ะแปดหางเนี่ยจะมาบนมาล่างก็ได้นะสูตรนี้นะ งวดที่แล้วเข้าบนนะแต่งวดนี้เข้าล่างนะคะ งวดนี้เข้าบน อ่าเข้าล่างแล้วมาเข้าบนงวดนี้จะมาบนหรือมาล่างนะคะก็รอดูกันต่อไป สูตรนี้คือสูตร สองตัวบนไปกลับนะคะ แอนนางก็ เอาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ฝาก เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้แอดนางชื่อช่องนาง พารวยใครที่ยังไม่เข้ามากดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดนางในการทำคลิปหน้าคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ